สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ พิเศษนิดนึงมาค่อนข้างจะมืดค่ำแล้วนะครับ เมื่อวานตื่นเอ้ยวันนี้ตื่นสายก็เลยไม่ได้ทำ อี พี ช่วงช่วงเช้านะครับ ตอนแรกก็ว่าจะผ่านละวันนี้ พอดีมีแฟนคลับโทรมาถาม เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ออก อี พี นะครับ ก็เลยอ่ะถ้างั้นน่ะ ก็ไปหาดาบสวยๆมาสักเล่มหนึ่งนะครับ มาดูเป็น อี พี อ่า อี พี นี้ก็ อี พี ที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ ก็เลยนั่งตั้งแต่เช้า เอ๊ะ จะทำหรือไม่ทำดี จะเอาดาบอะไรมาคุยดี เพราะหลังๆนี่ก็จะเน้นไปทางดาบเมืองเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยได้ชื่อตอนว่า ดาบลาวล้านช้างนะครับ ดาบลาวล้านช้าง แล้วก็ เป็นดาบ หลังม้า อ่า ถ้าเอ๊ะทำไมจึงเป็นดาบหลังม้า หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็มาพูดคุยกันตามสไตล์จิบกาแฟคุยดาบนะครับ วันนี้ก็มืดค่ำแล้ว ไม่มีกาแฟก็มีแต่น้ำเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเราจะมาคุยถึงดาบลาวเนี่ย ก็จะอธิบายให้เข้าใจ ภาพรวมกว้างๆนิดนึงนะครับ ดาบลาวหรือดาบลาวล้านช้างเนี่ยก็คือเป็นอาณาจักรล้านช้างนะครับ อาณาจักรล้านช้างเนี่ยลองไปศึกษาประวัติศาสตร์ดู จะมีมาก่อน อยุธยานะครับ มีมาคู่ๆกับสุโขทัยเลยนะครับ น่าจะหกร้อยกว่าปีละอาณาจักรล้านช้างนะครับ อาณาจักรล้านช้างเนี่ยส่วนมากเขาจะ มีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีความเชื่อมโยงกับทางล้านนาค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะมีการแต่งงานข้ามไปข้ามมาเพื่อ เป็นลักษณะสมัยก่อนก็เหมือนกับเป็นเมืองพันธมิตรกันเพื่อไว้เอาคานอำนาจของพม่าหรือว่าคานอำนาจของอยุธยานะครับ ทีนี้เนี่ย ดาบลาวล้านช้างหรือว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ย มีมาจนถึงถ้าจำไม่ผิดอะสมัยรสามนะครับ เมื่อก่อนนี่ไม่มีประเทศลาวนะครับ อาณาจักรล้านช้างเนี่ยก่อนจะรวมเป็นลาวเนี่ยก็มีอยู่สามเมืองนะครับ เหนือสุดก็คือ เมืองหลวงพระบางนะครับ ที่ติดกับทางล้านนานะครับ กับภาคเหนือของไทย กลางลงมาก็คือเป็นเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็ท้ายสุดที่ติดกับ เขมรนี่ก็คือจำปาสักนะครับ ส่วนใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองไปหาศึกษาประวัติศาสตร์ดูนะครับ ก็เอาสรุปง่ายๆว่า ดาบล้านช้างเนี่ยมีอยู่สามสกุลช่างนะครับ ก็มีช่างหลวงพระบาง เวียงจันทร์แล้วก็จำปาสักนะครับ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแยกย่อยไปในจำปาสักอาจจะมีอัตตปืออยู่ในนั้นนะครับ ส่วนอัตตปือเนี่ย จะเรียกว่าลาวล้านช้างหรือไม่เรียกก็แล้วแต่ทางเพื่อนๆนักสะสมละกัน เพราะว่าเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์โดดเด่นเอ้โดดเด่นไปอีกทางหนึ่งนะครับ สามารถเรียกได้ว่าเป็นดาบอัตตปือได้เลยนะครับ เนี่ยเล่มในมือผมเนี่ยนะครับ จะเป็น ดาบหลวงพระบางนะครับ ให้ดูละกันนะครับ เอาด้ามดูด้ามมันก่อน ด้ามนี่จะเป็นงานเงินนะครับ คือที่ว่าตีเป็นหลวงพระบางเนี่ย เพราะว่าทาง ทางลาวเหนือเนี่ยเขาจะติดกับทางล้านนาเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะมีความชำนาญในเรื่องของเชิงช่างที่เป็นงานเงินนะครับ เนี่ยงานหลุบเงินอย่างเงี้ยก็จะพบทางล้านนา แต่ว่าถ้าดูดีๆอันนี้เขาเรียกเรียกสร้อยลาวนะครับ มันจะต่างกับ สร้อยเงินของล้านนานะครับ การเข้าสร้อยอ่าครับ อ่าดูท้ายด้าม ท้ายด้ามนี่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปคล้ายๆมณโฑ ไอขันน้ำมนต์นะครับอันนี้น่าจะเป็นอิทธิพลเขมร เพราะว่า เป็นลายเหมือนคล้ายๆปราสาทเขาพนมรุ้งที่พบเจอนะครับ ในปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ย คือถ้าดาบเป็นลายเขมรเนี่ยปีจะค่อนข้างลึกกว่าพวกลายที่เป็นดอกไม้ เพราะถ้าเป็นลายดอกไม้หรืออะไรเนี่ยก็คือจะ มา อิทธิพลทางพระพุทธศาสนาละนะครับ อ่าอันนี้คอด้ามก็ก็ยังเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของเดิมหมดนะครับ ไม่ได้บูรณะ คอด้ามก็เป็นลักษณะคล้ายๆลา ลายของปราสาท เขาพนมรุ้งละกันนะครับ อ่า ทีนี้เล่มนี้เนี่ยด้ามนี่ประมาณ ความยาวประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดนิ้วหรือสิบสองนิ้วเนี่ยจำไม่ได้วัดไว้นะครับ สมบูรณ์อยู่นะครับ ฝักไม้นี่ก็เป็นฝักเดิมของของเขาเลยนะครับ ปลายนี่อาจจะ ตอนนั้นจะหายไปนิดนึง แต่เล่มนี้ผมหลุบฝักใหม่ไว้เป็นฝักที่เห็นในถ้าเห็นตามกลุ่มหรือตามอะไรจะเป็นฝักเงินนะครับ คือเวลาเราบูรณะเนี่ยฝักอันนี้มันไม่สามารถจะซ่อมได้ละ เราก็ควรบูรณะโดยที่เก็บของเก่าไว้ด้วย มันก็จะดูคลาสสิกอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆ อี พี จะใส่ของใหม่ให้ดูว่ามันสวยยังไงนะครับ ให้เห็นก่อนว่าเอ๊ะสภาพเดิมๆเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนมากดาบลาวล้านช้างที่พบเนี่ยฝักค่อนข้างจะเป็นไม้ซะส่วนเยอะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไม้แล้วก็ลงรักนะครับเนี่ยเห็นไหมรักเก่าๆเลย อ่าเวลาดูรักนะครับรักจะค่อนข้างเก่ารักดำเก่าๆ อันนี้เป็นฝักเดิมนะครับปลายก็จะแหลม ถึงว่า ด้ามหลุบเงินมาแต่ว่าฝักส่วนมากจะเป็นฝักไม้นะครับอ่า ทีนี้ ดาบเล่มนี้เคยลงในกลุ่มให้ให้ชมกันพอสมควรละ และหลายคนก็ สันนิษฐานกันว่าเป็นดาบหลังม้านะครับ ดาบหลังม้าก็คือดาบที่ คนใช้เนี่ยอยู่ ขี่ม้านะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นดาบหลังม้าสันนิษฐานแบบนั้นเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูใบกันนะครับ
ต้องเอา
นี่
ลากงา บอกว่า
ใบดาบนี่น่าจะไปทางทรงอิทธิพลเวียดนะครับ ใบคล้ายๆ ซามูไรญี่ปุ่นเลยนะ เล่มนี้ใบยาวมากนะครับใบยาว ยี่สิบเก้านิ้วนะครับ สันก็ประมาณแปดมิล มีการซ้อร่องเลือดคู่นะครับเนี่ย การซ้อร่องเลือดแบบนี้เพื่อที่เขาจะทำให้น้ำหนักมันเบานะครับดาบเล่มนี้ยี่สิบเก้านิ้วจริงแต่เบามากนะครับ
ว่า
ไม่หนักนะครับ
ง่ายอ่ะแม่
เออไม่หนักนะบางเบา ครับ ก็สมดุลดีนะครับงามหงายอยู่แล้วกดกระเด้งอยู่แล้วดาบลาวนะครับ เอ่อที่เขาสันนิษฐานว่าเป็นดาบใช้บนหลังม้าเนี่ย เพราะว่าเรื่องด้วยความยาวนึกถึงภาพว่าถ้าเราอยู่บนม้าเนี่ยเวลาจะฟันจะอะไรใครเนี่ยมันก็ ถ้ามันยาวน่าจะได้เปรียบถ้าดาบสั้นนะคงจะฟันยากเวลาจะฟันคนที่อยู่บนพื้นหรือฟันคนที่อยู่บนม้าด้วยกัน แล้วจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ค่อนข้าง ใช้งานพอสมควรนะครับมีรอยมีรอยปะทะอยู่นี่ ให้ดูชัดๆเห็นไหมรอยฟันนี่ครับ มีรอยฟันเนี่ยประมาณสิบกว่ารอยเลยนะที่ที่เห็นที่ผมสำรวจดูนะครับแต่ในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่อ่าอันนี้ก็รอยฟันนะครับ
เพลงหักเลย
เป็นลักษณะการการฟันจากด้านบนนะครับมีรอยปะทะ ตั้งแต่ตั้งแต่บริเวณนี้นะครับจนถึงนี่เลย แต่ไม่พบรอยสันดาบที่รับคมดาบนะครับ เนี่ยสันดาบเนี่ยไม่ ไม่พบรอยปะทะเลยมีแต่รอยฟันจาก จากคมดาบ ก็เป็นไปได้ว่าคนฟันเนี่ยฟันเฉพาะลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับ
หัก
ไม่ได้ใช้ใบดาบไปรับอย่างนี้ นะครับหรือว่าใช้ปัดแก้มดาบก็ไม่มีนะครับ เอ่อถ้าเราบอกเป็นดาบหลังม้าเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้ฟันธงนะเพราะว่าดาบเนี่ยผมว่า มันใช้งานอเนกประสงค์ในสมัยก่อนเนี่ย ดูง่ายๆแล้วดูหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย
จริงๆ
บางทีก็รบอยู่บนพื้นก็ดาบเล่มเดิมนี่แหละเวลากระโดดขึ้นม้ามันก็ดาบเล่มเดิมนี่แหละนะครับ
เขาเรียกว่า
แต่เขาอาจจะมีจุดประสงค์ว่าเล่มนี้เนี่ยทำให้ สู้บนหลังม้าได้สู้บน บนพื้นดินได้นะครับ อ่า ก็ถ้าทางดาบทางลาวเนี่ยผมว่าทางเชิงช่างเขาก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเก่งเลยเพราะใบดาบอย่างเงี้ยยี่สิบเก้านิ้วเนี่ยนึกถึงสภาพสมัยโบราณเนี่ย การจะตีดาบได้แบบนี้ก็ ก็ยากอยู่นะครับ อายุ ให้เดานี่ก็น่าจะช่วง เอ่อ
เก่งมาก
ก่อนรัตนโกสินทร์นะครับจะเป็นอยุธยาปลายๆเพราะว่า ถ้าผมเดานะคนอื่นไม่รู้นะเพราะว่าลายที่คอดาบเนี่ยมันเป็นลายของ ลายปีลึกคือลายของคล้ายๆทางเขมรนะครับ แล้วก็เงินเนี่ยเป็นเงินเป็นเงินเก่าบางคนก็บอกเป็นเงินเอ่ออาจจะเป็นเงินของทางฝรั่งเศสหรืออะไรนี่ผมไม่ได้ขัดนะก็เลยมันก็จะอะไรดำๆอย่างนี้นะครับ
ทำไมเปิดมาเนี่ย
ใบดาบก็เนี่ยให้ให้ดูร่องดาบนะครับ อ่าเนี่ยร่องเลือดคู่นะครับ ถือเป็นดาบที่ เอ่อรักอีกเล่มหนึ่งนะครับ
เก่งมาก
เล่มนี้เป็นเป็นดาบ เดิมทีก็อยู่เจ้ากับเจ้าของเดิมเขาก็รักมากนะครับ เอ่อแล้วท่านเมตตาให้ผมแบ่งมาให้นะครับเล่มนี้ขับรถไปรับจาก กรุงเทพไปจังหวัดที่ดาบอยู่เนี่ยประมาณสักเกือบสี่ร้อยโลไปกลับนะครับ เป็นดาบ เล่มแรกเลยที่ว่าขี่รถไปรับไม่ต้องส่งนะครับ ก็คุยกันอยู่เป็นเป็นปีก็จะแบ่งมาให้นะครับ ก็เก็บรักษาจนทุกวันนี้ อ่า
ไปโฆษณาไป
ก็ประมาณนี้นะครับก็ทรงประมาณนี้เนาะ เป็น บางท่านอาจจะมองเป็นทางอื่นก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับแต่ว่าผมมองเป็นดาบหลวงพระบางนะครับ ใบก็ใบอย่างเวียดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ใบเวียดนะ เพราะว่าพวกนี้ถอดมาเป็นกันลาวนะครับก็คือ ลักษณะของ ทางช่างที่เขาตีคล้ายๆทรงใบเวียดหรือว่าทรงทางดาบญี่ปุ่นนะครับเนี่ย จริงๆจะบอกว่าเหมือนญี่ปุ่นก็ น่าจะ ขายกว่านะครับ
ห้านาทีมาลบตามแฟลตมีปอ
จับสองมือก็ได้นะครับเนี่ยแต่ว่าผมว่าถ้าใช้จริงว่าจับมือเดียวเพราะมันเบามันไม่หนักเลยนะครับยี่สิบเก้านิ้วแต่ว่าไม่หนักเลยนะครับ ก็
เก่งมากไม่โก
เป็นดาบ ที่ค่อนข้างพบน้อยนะครับทรงใบอย่างเงี้ยอ่า เพิ่งเห็นเล่มเดียวแล้วกัน แต่ต่างประเทศเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่ว่ามีร่องคู่ประมาณนี้นะครับ ร่องเลือดคู่แล้วก็ทรงใบคล้ายๆ คล้ายซามูไรเนาะครับ ก็ตอนนี้มีดาบ ดาบลาวล้านช้างอยู่ สองเล่มนะครับเดี๋ยวอีกเล่มหนึ่งไว้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็เล่มนี้ถือว่าเป็น เป็นดาบเล่มรักอีกเล่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะจะเก็บรักษาไว้นะครับตั้งใจตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นสมบัติของลูกหลานสืบไปนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะหาได้ง่ายๆแล้วนะครับทรงดาบประมาณนี้ วันนี้ก็เลยอ่ะถ้ามีเวลามาผิดเวลานิดนึงก็เอามาให้เพื่อนๆ ในกลุ่มได้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึง <laughs> งานยุ่งนะครับแล้วก็ มีดาบ ค่อนข้างจะผ่านมือมาน้อยก็เลยบางทีอาจจะไม่ได้เอามาทำให้เล่มไหนมันไม่สวยก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อไปก่อน มันไม่มีอะไรที่มันเด่นมากก็อาจจะไม่ได้เอามาลง YouTube ให้ดูนะครับแต่เล่มนี้คิดว่าน่าจะถูกใจ หลายๆคนนะครับที่เคยเห็นแต่รูปแล้วก็ให้เห็นใบจริงเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มาดูฝักบ้างปึ๊บ นี่ อันนี้คืองานบูรณะนะครับเนี่ยจะเห็นเป็นอย่างนี้ อันนี้ฝักนี่คือ ทำขึ้นมาใหม่นะครับให้มันเหมือนกับ ขนบเดิมนะครับก็คือว่าใช้เป็นเงินรัดสามช่วงแล้วก็ผ้าตรงนี้ก็เป็นผ้า ผ้าฝ้ายนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะครับ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็คือจะสวยละ <laughs> นะครับแต่ว่าผมก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราทำสวยแล้วในในเมื่อของเดิมมันเป็นยังไงก็เก็บรักษาไว้นะครับก็เก็บฝักเดิมไว้แล้วแต่อารมณ์ว่า จะโชว์งานเงินทั้งเล่มหรือว่าจะโชว์เป็นของโบราณเดิมๆ ก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ เวลาเราไปบูรณะดาบหรือบูรณะอะไรก็พยายามเก็บขอของเก่าเขากลับมานะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะครับ ถ้าเพื่อนๆ สงสัยตรงไหนอยากเสนอแนะเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่า มีข้อมูลอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็จะตอบให้นะครับ แล้วก็ผมก็มีเพจ Facebook ชื่อเพื่อนรักดาบนะครับเข้าไปพูดไปคุย จะส่งมาถามดาบว่าดาบยังไงราคาเท่าไหร่ นะครับหรือจะ มาดูดาบบางครั้งก็มีลงขายอยู่นะครับ หรือว่ามีดาบอยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นทุนก็ทักเข้ามาได้นะครับก็รับซื้อราคาดีนะครับ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะ อี พี นี้ก็ปกติก็ทำประมาณสิบห้านาทีนะครับเพราะว่ารายการของผมเนี่ย <laughs> จิบกาแฟคุยดาบจะไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยก็คือคุยจริงๆนะครับก็คือเอาดาบมาให้ให้ดูแล้วก็ คุยกันไปนะครับ ก็คุยแบบเหมือนกับคุยคนเดียวนะครับ ยังไม่ได้มีเพื่อนร่วมรายการเนาะเดี๋ยววันหลังจะลองหาคนใกล้ๆแถวนี้ที่เล่นดาบด้วยกันเอามาพูดมาคุยกันบ้างนะครับ เล่มนี้ก็น้องหลายๆคนในกลุ่มก็เคยอาจจะเคยได้ได้จับได้สัมผัสบ้างแล้วนะครับเพราะว่า เอาไว้ที่กรุงเทพพักหนึ่งแต่ตอนนี้เอากลับมาเก็บที่บ้านสุโขทัยแล้วเพราะว่าที่กรุงเทพ บ้านที่กรุงเทพไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ก็เลยกลัวเดี๋ยวมันจะหาย <laughs> ครับก็ใครอยากชมก็ต้องมาชมที่สุโขทัยนะครับตัวจริงนะครับ อ่า เดี๋ยว อี พี หน้าลองดูว่าจะมีดาบอะไรมาให้ชมนะครับ ก็พยายามจะ ทำให้ทุกอาทิตย์ละกันนะครับว่า มีดาบอะไรน่าสนใจบ้าง ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะมีดาบลาวล้านช้างไว้สะสมก็ลองหาดูในกลุ่มนะครับ ดาบที่มันเป็นเล่มสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างหายากละ ถ้าเราเจอใบที่สวยก็เอาไปบูรณะตามขนบได้นะครับ ก็มี เพื่อนๆหลายคนในกลุ่มรับทำอยู่นะครับผม ดาบเนี่ยสำคัญที่ใบดาบนะครับ ใบดาบเนี่ยสำคัญสุด พวกชุด fitting พวกฝักพวกอะไรทำใหม่ได้หมด บางทีบางเล่มเนี่ยก่อนจะมาถึงเราเนี่ยไม่รู้ว่าเปลี่ยนชุด ด้ามชุด fitting มากี่รอบละนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำใหม่ไม่ได้คือใบดาบนะครับ ของเก่ายังไงก็ทำ
งอเณรงอเต่า
ทำใหม่ไม่ได้นะครับ อ่า อี พี นี้ก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมแล้วก็ติดตามตลอดมา ก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังใจทำให้ อีก นะครับ ก็จะมีกำลังใจทำให้อีกหลายๆอี
แต่เจ้าก็รู้เหรอ
พี นะครับ นี่อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง ที่ กลางคืนละเด็กๆเยอะนิดนึงนะครับ ที่บ้านทั้งเด็กทั้งแมว <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้ก็ อ่า สวัสดีด้วยดาบลาวล้านช้าง ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ดาบหลังม้า หรือไม่หลังม้านะครับ ก็ไปวิจารณ์กันดูนะครับผม โอเค สวัสดีครับ